กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับ Genius X Develop Your Brain Skill ใส่ชุดความคิดใหม่ในสมองคุณกับหญิงไรวินและอาจารย์ Damrong Pinkoon สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
EP ที่แล้วนะคะ หญิงตั้งหน้าตั้งตารอเลยนะคะ เพราะว่ามีความฝันว่าอยากจะเป็นเศรษฐีร้อยล้านกับเขาบ้าง อาจารย์พูดแล้วว่าอาจารย์จะยกตัวอย่างนะคะ เรื่องราวของเศรษฐีที่สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นเรื่องเล่าของประเทศเกาหลีใต้
อืม
นะครับ เขาบอกว่ามีเศรษฐีอยู่ 3 ประเภท ประเภทแรกครับ เป็นคนที่ได้รับมรดกจากครอบครัว เศรษฐีพวกนี้มีแค่ 5% เท่านั้นเอง ก็แบบคุณพ่อคุณแม่รวย
อืม
คุณปู่คุณย่ารวยมาส่งมอบมาให้ลูกหลาน 5% ฮะ อีก 35% เนี่ยเป็นนักธุรกิจที่มีรายได้สูง หรือว่าคนที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศแล้วก็มีเงินเดือนเยอะๆ อันนี้ก็คืออีก 35% ส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นส่วนที่3เนี่ยจะเยอะกว่าคนอื่นเขาอีก
อือหือ
ก็คือเศรษฐีที่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเอง หรือเราเรียกว่า self-made millionaire
หุยเพราะฉะนั้นการที่เราเห็นคนอื่นโอ๊ยคนนี้บ้านรวยโอ๊ยคนนี้พ่อแม่ตระกูลดีทำมาให้เฮ้ยอันนั้นเพียงแค่5%เอง
ใช่ครับ แล้วก็ไอ้ส่วน 60% เนี่ยที่เป็น self-made millionaire เนี่ยเขาก็รวยขึ้นมาด้วยตัวคนเดียว ซึ่งในบ้านเราก็มีเยอะแยะเลย
ค่ะ ดังนั้นนะคะวันนี้เราจะมีวิธีคิดและวิธีทำหรือชุดความคิดต่างๆนะคะสำหรับคุณที่จะผลักดันตัวเองเพื่อเป็นเศรษฐีกับเขาได้เช่นเดียวกันค่ะ
Genius X Podcast. Genius X. Develop your brain skill. Keep your brain active. ใส่ชุดความคิดใหม่ในสมองคุณ กับอาจารย์ Damrong Pinkoon Hosted by หญิงไรวิน
หลายคนเนี่ยจะบอกว่าเฮ้ยจะต้องทำแบบนี้ทำตามนี้ทำตามระเบียบแบบนี้ทำตามแผนแบบนี้ถึงจะประสบความสำเร็จ
อือหือ
นะครับบางคนถึงขั้นบอกว่าคุณจะต้องตื่นนอนมาตั้งแต่ 6 โมงเช้าเพื่อที่จะมาอ่านหนังสือพิมพ์ธุรกิจและหลังจากนั้นเนี่ยก็มาทำงานเก็บส่วนที่เหลือของเมื่อวานนี้แล้วก็ทำตามแผนขั้นที่
อืม
1 2 3 ที่วันนี้วางแผนเอาไว้คือทำตามแบบนี้เลยนะฮะซึ่งผมอ่ะไม่คิดอย่างนั้นผมคิดว่าทำไมเราต้องทำแบบนั้นด้วยเราทุกคนมันไม่เหมือนกันนี่
อืม
บางคนมันก็ทำตามระเบียบแบบแผนนั้นได้เป๊ะๆแต่บางคนตื่นสายแล้วทำไงอ่ะตื่นสายต้องไม่ประสบความสำเร็จเหรอ
ค่ะ เออจริงมีคนผู้ใหญ่ชอบว่าทำไมนอนตื่นสายแบบนี้จะเจริญกับเขาได้ยังไงอุ๊ยประโยคนี้เคยได้ยินบ่อยมาก
ก็ฉันทำงานเลิกดึกฉันเป็นดีเจตอนกลางคืนเลิกตีสี่
เออ <chuckles> นั่นน่ะสิ
ฉันจะไปตื่น 8 โมงเช้าได้ไงฉันยังพักผ่อนไม่พอเลย
ค่ะ
มันแล้วแต่อาชีพแล้วแต่คนฮะสูตรของความสำเร็จเนี่ยผมบอกได้เลยมันจะมี2ส่วน
อืม ค่ะ
ที่ประกอบกันคือวิธีคิด2คือวิธีทำ
อือฮึ
หลายคนคิดถูกแล้วก็ทำผิดหลายคนคิดผิดแล้วก็ทำผิดหลายคนคิดถูกแล้วก็ทำถูก
อืม
ดังนั้นเนี่ยไอ้คนที่มันประสบความสำเร็จเนี่ยมันจะต้องมี2ส่วนแบ่งกันคนละครึ่งเป็น 50% ฮะ EP ที่แล้วที่เราคุยกันเราบอกว่าคนแบ่งเป็น6ประเภท
อือฮึ ก็คือตัว G ตัว E N I U S ต่างๆ
ใช่ครับ
ตัว G Game Changer ค่ะ คนประเภทนี้
เขาคิดว่าตัวเองเป็นใหญ่นะครับนี่คือวิธีคิดของเขา เขาบอกว่าเฮ้ยฉันคิดอย่างเงี้ยถูกแล้วฉันจะต้องทำแบบนี้แบบนี้พวกเธอต้องเชื่อฉันต้องฟังฉันเท่านั้นห้ามใครมาขัดนะฮะขัดก็จะหงุดหงิดนิดนึง
อือฮึ
เขาก็จะมีแนวคิดของเขา
ค่ะ
ซึ่งไม่เหมือนใครดังนั้นเนี่ยวิธีการทำของเขาเนี่ยก็คือการสั่งการภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า direction หรือ director อะไรประมาณนี้
ค่ะ นึกถึงสตีฟ จ็อบส์มากๆเลยเป็นตัวอย่างที่ดีมากสำหรับคนตัว G ที่ทะเลาะกับทุกคนในบริษัท เพราะว่าอยากจะได้โทรศัพท์ที่แบบไม่มีปุ่มกด ทุกคนก็งง อ้าวทำยังไง คืออยากจะได้อะไรก็ต้องได้แบบนั้น ซึ่งสุดท้ายแล้วมันกลายเป็นเปลี่ยนโลกจริงๆ
ใช่ฮะ
อ่า
ในหนังสือทุกๆเล่มของสตีฟ จ็อบส์เนี่ย
ค่ะ
ก็จะบอกว่าเขาเข้ากับใครไม่ได้เลยเป็น่เจ้านายที่หงุดหงิดอารมณ์ร้าย
ใช อ้อ
แล้วก็ด่าลูกน้องแบบ
ค่ะ
เสียหายหายไปเลยทำไม่ได้มันก็ไม่ต้องมาอยู่อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมุมมองของเขาเนี่ยเขาจะพยายามมองถึงอนาคตที่ในหนังสือที่ผมเขียนเอาไว้เนี่ย
อือฮึ
ระบบความคิดเขาจะเป็น future thinking นะครับหรือเรียกเต็มๆว่า
อืม
futuristic thinking เขาจะมองอนาคตแบบที่คนอื่นมองไม่เห็นอย่างอีลอน
ค่ะ
มัสก์ที่บอกว่าจะทำรถไฟฟ้าที่มีความเร็วสูงๆจะทำเมืองที่เป็นแสงอาทิตย์
ค่ะ อ๋อ จะพาคนไปเที่ยวบนอวกาศ
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเข้าใจเขาจนกระทั่งเขาทำสำเร็จแล้วถึงเราค่อยเข้าใจอ๋อที่พูดมาตั้งนานเนี่ยหลายปีเนี่ย
อืม อืม
จะทำแบบนี้นี่เอง
สุดท้ายก็ทำได้จริงๆ นี่คือคนตัว G
ครับแล้วก็ไอ้วิธีการทำของเขาเนี่ยมันก็จะต้องสอดคล้องกันเขาก็จะเป็นคนคอยสั่งการเพราะว่าเขาคิดแล้วเนี่ยอีลูกน้องไม่เข้าใจใช่ไหมเขาก็จะคิดแล้วก็ย้ำยิ่งพูดไปยิ่งไม่เข้าใจมันก็เลยหงุดหงิดแล้วก็ด่าฮะคนตัว G ก็จะโหดๆนิดนึงนะครับส่วนคนตัว
<laughs>
E เนี่ยคนที่2เนี่ยมาจาก entrepreneur ก็แปลว่าพ่อค้าผู้ประกอบการหรือว่าพ่อค้าสมองใสนะครับเขาก็จะนึกถึงตัวเลขเขาเป็นคนที่สามารถหาเหตุผลบวกลบคูณหารจนกระทั่งเราคิดตามเขาไม่ทัน
อืม
นะครับสมมุติว่าเป็นโควิดเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะเห็นพ่อค้าแม่ค้า
ที่ขายเจลแอลกอฮอล์สเปรย์อะไรต่างๆ
ใช่
สังเกตเพื่อนคุณดูนะคะ ที่อยู่ดีวันหนึ่งเนี่ยนางลุกขึ้นมาขายพวกเนี้ย เฮ้ย เรายังไปไม่ถึงไหน เรายังมัวแต่ระแวงของเรา แต่แกมีผลิตภัณฑ์ขายแล้วอะ
แล้วก็ร่ำรวยด้วยนะเขาก็ขายได้ไอ้ตอนที่มันเริ่มต้นจาก2บาท2บาท50จนกระทั่งเป็น 5บาท6บาทเป็น12บาท15บาทแล้วก็ไอ้วิธีการทำของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบ
ค่ะ อ๋อ
Godfather
หมายความว่าไงคะ เป็นมาเฟียอย่างเงี้ยเหรอคะ
ประมาณรวบหัวรวบหางอย่างเงี้ยฮะสมมุติว่ามีร้านเค้กก่อนหน้านี้ก็ไปรับของเจ้าอื่นแล้วก็มาขาย
<chuckles> ค่ะ อือฮึ
พอขายดีขึ้นดีขึ้นก็มาให้ลูกสาวแกะสูตรแล้วก็มาเริ่มผลิตเค้กเอง
อืม ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องไปรับเจ้านู้นแล้วแล้วเราก็กินเองรวบหัวรวบหางอย่างนั้นเลย
อ๋อ อืมโอ้อันนี้เจอบ่อยค่ะ
นะครับ ก็มีนอกจากร้านอาหารก็ยังมีอย่างอื่นอีกเสื้อผ้าอย่างเงี้ยไปซื้อเสื้อผ้าแบรนด์เนมมาแล้วก็มาก๊อปแบบแล้วก็มาขายเอง
ค่ะ อืม ค่ะ อะฮะ
อันเนี้ยพ่อค้าแม่ค้าตัว E
อันนี้คือ Entrepreneur ชัดเจนเลยนะคะตัว E แบบนี้
ใช่ครับ
แล้วถ้าเป็นกลุ่ม Network ล่ะคะ คนกลุ่มตัว N
เขาก็จะตามใจเพื่อนฮะสมมุติว่ามีอยู่10คนเนี่ยคุยกันว่าอยากจะกินอะไรเขาก็กินอะไรก็ได้
เออ
ตามใจเธอ
เรามีเพื่อนแบบนั้นเยอะมาก
นั่นแหละ
เป็นคนตัว N ที่แบบอะไรก็ได้ อะไรก็ได้ อะไรก็ได้อย่างนี้ตลอด ซึ่งถ้าคนแบบนี้ฟังดูแล้วไม่มีปัญหากับใครมีแต่ network มีแบบ connection เยอะ วิธีการที่เขาจะแบบประสบความสำเร็จหรือแบบจะไปได้ไกลอะค่ะ
เขาไม่ต้องไปคิดค้นอะไรยิ่งใหญ่อย่างสตีฟจ็อบส์ไม่ต้องไปทำอะไรมหึมาอย่างมาร์คซักเกอร์เบิร์กเขาแค่หาเพื่อน
อือฮึ อือฮึ
ว่าเอ๊ะคุณต้องการอะไรเหรอเพื่อนที่เมืองจีนอยากจะได้ทุเรียนทอดไปขาย
อะฮะ
เราก็กลับมาหา
match กันอย่างงี้
ใช่
อ๋อคนนี้อยากได้ไอ้นั่นฉันหาลูกค้าให้เธอฉันหาเป็นนายหน้าเป็น agent อะไรประมาณนั้น
ใช่ครับไอ้ห้างนี้เขาอยากจะได้กล้วยหอมของเมืองไทยไปขายห้างที่อยู่เมืองนอกเนี่ย
อืม ค่ะ อะฮะ
เราก็มาหาโรงงานหรือว่าหาเกษตรกรที่ผลิตกล้วย
อืม
แล้วก็ส่งออกไปคือทำง่ายมากเลยจะรวยเนี่ยง่ายมากเลย
อืม ค่ะ เออ
นะครับถ้าเกิดเพื่อนเราไม่มีก็ฝากเพื่อนของเพื่อนหรือไม่เพื่อนของเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึง
อา ค่ะใช้ connection ที่มีให้เป็นประโยชน์
ใช่ครับเราอ่ะเป็นคนที่แบบสามารถพูดคุยกับทุกคนได้อยู่แล้วเราก็ใช้สไตล์ของเราเพื่อที่จะหาเงินไม่ต้องไปทำอะไรยิ่งใหญ่คือเราก็ต้องอยู่รอดด้วยนะไม่ได้ไปช่วยคนอื่นนู่นนี่นั่น
อืม อืม <laughs> ค่ะ
ลูกเมียเราก็มีนะ เราก็ต้องดูแลครอบครัวเราด้วยนะฮะ
<laughs> ค่ะแล้วถ้าเป็นคนตัว I ล่ะคะ Information
ก็พวกนี้ก็จะเป็นคนที่เน้นข้อมูลโลกมาถึงยุคอินเทอร์เน็ตเนี่ยยิ่งมี Google เนี่ยให้เขา search หาข้อมูลเนี่ยเขาจะยิ่งใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากเลยเขาจะอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ทั้งวันแล้วก็ไป
อือฮึ
search หานู่นนี่นั่นได้นะติดตามข่าวสารอะไรที่มันแบบกระแสอะไรมาชอบมากเลยเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีข้อเท็จจริงเนี่ยเขาจะไม่กล้าพูด
ค่ะ อืม แล้วถ้ามีข้อเท็จจริงแล้วจะทำให้เขารวยได้ยังไงอะคะ
อ้าวคนกลุ่มนี้ฮะเราเรียกชื่อเขาว่านักปราชญ์ผู้รอบรู้รู้ทุกเรื่องถามอะไรตอบได้เป็นกุมารทองอะไรประมาณนั้น
อ้อ แต่มันจะเอาไปใช้ได้ยังไงอันนี้หญิงนึกภาพไม่ออก
ก็เป็นที่ปรึกษาฮะเขาจะไม่ค่อยอยากจะไปเสี่ยงอะไรเหมือนคนตัว G นะครับที่จะทุ่มหมดหน้าตักเพื่อที่จะสร้าง
อะฮะ ค่ะ
อะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง
ก็ไปทำงานให้ตัว G นั่นแหละว่าอย่างงั้นเถอะ
ใช่ฮะเพราะคุณไม่ค่อยชอบเสี่ยงใช่ไหมแต่คุณฉลาดคุณมีความรู้นะก็มาเป็นที่ปรึกษาให้ฉัน
อืม อ้อ คือพูดง่ายๆคนตัว G กล้าเจ๊งแต่คนตัว I ไม่กล้าแต่มีข้อมูลเยอะมีความรู้เยอะเพราะฉะนั้นก็ทำงานร่วมกันได้
ใช่ครับในสูตรของ Genius X เนี่ยจะไม่แนะนำให้คนประเภทเดียวกันอยู่ด้วยกัน
<laughs> ตีกันตายค่ะ
ใช่
<laughs> เคยลองมาแล้ว
คือ อ๋อเหรอ
<laughs> ไม่อะเวลาพวกเราทำกิจกรรมเล่นเกมกันอะคนตัว
ที่เล่นเล่นเกม
G ตีกันแทบตายอะตอนเรียนกับอาจารย์นี่คือแบบตลกมาก
ก็คือฉันอยากจะทำอย่างนี้อีตัว G อีกคนนึงก็จะทำแบบนี้
ใช่ ใช
อี G คนที่สามก็จะทำอีกแบบนึงทะเลาะกันไม่จบฮะคนตัว
่ <laughs>
I ก็นั่งฟังพวกเธอสรุปกันแล้วเธอมาบอกฉันนะ
<laughs> ถัดมาจะเป็นคนตัว U นะคะก็คือเป็น unique เป็นคนที่แบบอารมณ์ศิลปิน
เชื่อมั่นในตัวเองมีความอินดี้จะแต่งตัวเสื้อผ้าไม่ค่อยเหมือนใครฉันก็จะเป็นสไตล์ของฉันแบบนี้แหละคนที่เขาบอกว่าคนประสบความสำเร็จจะต้องทำ business plan คนตัว U ก็จะงงๆว่า business plan คืออะไรวะกูใช้ชีวิตมาทั้งชีวิตเนี่ยยังไม่รู้จักเลยจะตื่นตอนไหนก็ตื่นจะนอนตอนไหนก็นอนอยากเล่นกีตาร์ก็เล่น
แต่ฟังแบบนี้แล้วเขาจะประสบความสำเร็จเป็น millionaire ได้เหรอคะ
เขามีความ inspiration อยู่ในตัวฮะ
อื ม
มีพี่น้องหลายคนที่ผมรู้จักนะ
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าลูกชายผมอะจบปริญญาตรีมาแล้วเคี่ยวเข็นมันตั้งนาน
อือฮึ
มันไม่ยอมทำงานพออยู่ดีๆวันดีคืนดีมันอยากจะเป็นเชฟมันก็มาชวนผมไปเกาหลีแล้วก็พากันไปทั้งครอบครัวเลยพ่อแม่แล้วก็ลูก2คนไปดูกันว่าร้านอาหารเกาหลีเขาทำอะไรกันอร่อยแล้วก็เลยกลับมาเปิดร้านอาหารที่เมืองไทย
ประสบความสำเร็จ
ใช่ฮะก็คือแบบอยู่ดีๆเนี่ยคนตัวยูมันก็
อืม ค่ะ
inspire ของมันว่าฉันอยากจะเป็นอย่างนี้
อืม ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลไม่ต้องดูใครค่ะคุณผู้ฟังค่ะอาจารย์ดำรงเราก็เป็นคนตัวอยู่อยู่ดีๆวันนี้อยากจะแบบเขียนหนังสือก็ทิ้งธุรกิจร้อยล้านเรสเตอร์เก้าอี้นวดให้เมียทำแล้วตัวเองก็มาเขียนหนังสือ
ครับ ครับ
<laughs> ก็ประสบความสำเร็จได้
ก็ก้มหน้าก้มตาเขียนไปโดยที่ไม่รู้อะไรเลย
ค่ะ
เวลาผ่านไป8ปีเนี่ยนั่งมองแต่หน้าจอคอมอย่างเดียวเลย
60เล่ม
ใช่ตื่นมาตั้งแต่ตี 4แล้วก็ทำงานแบบนี้มันคือ inspiration ล้วนๆ
ค่ะ
ไม่มีอะไรอย่างอื่นเจือปนในนั้นเลยฮะเป็นสไตล์ใครสไตล์มันว่าเราชอบแบบไหนใครชอบยังไงนะครับส่วนคนสุดท้ายเนี่ยคนตัว S คน sharing นะครับวิธีคิดเขาไม่ค่อยจะมั่นใจในตัวเองเหมือนคนตัว G
ค่ะ
แต่เขาก็มั่นใจในระดับหนึ่งและเขาก็เชื่อว่าสิ่งที่เขาจะเป็นคนให้เนี่ยมันก็จะมีประโยชน์กับทุกๆคนเขาเป็น
อืม
แม่พระผู้ใจบุญ
แล้วผู้ใจบุญแบบนี้จะมีโอกาสที่จะแบบโอ้ยมาใช้ชีวิตธุรกิจประสบความสำเร็จเป็นร้อยล้านอย่างนี้เหรอคะ
บางทีเขาอาจจะไม่อยากเป็นนักธุรกิจก็ได้นะอย่างดูอย่างพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์อย่างเงี้ยผมว่าเขาเป็นตัว
อืม
S sharing พี่ตูนบอดี้สแลมผมว่าเขาก็เป็นตัว S sharing เขาทำอะไรแต่ละทีก็เพื่อคนอื่นแล้วพอหลังจากนั้นเขาจะออกเทปจะออกอะไรมาก็มีแฟนคลับที่คอยสนับสนุนเขา
อือฮึ
นะครับชุดความคิดที่ดีจะผลิตผลลัพธ์ที่ดีให้กับเรานะครับคนตัว G เนี่ยมักจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับโลกนี้
อืม
นะเขาจะเบื่อเบื่อแบบไอ้สิ่งที่มันเป็นกิจวัตรประจำวันเบื่อไอ้เสื้อสีเดิมๆเบื่อไอ้รูปแบบเดิมๆ
อือฮึ
คนตัว E เนี่ยก็จะมีชุดความคิดที่ว่าฉันจะต้องสร้างเงินสร้างทองสร้างอาณาจักรใหญ่โตประสบความสำเร็จ1ใน10ของไทยอย่างเงี้ย
อืม นึกถึงโดนัลด์ทรัมป์ยังไงก็ไม่รู้
ใช่คนเหล่านี้เขาก็จะสร้างอาณาจักรใหญ่โต
อือฮึ
ซึ่งสมัยนี้เนี่ยสมัยยุคดิจิตอลเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องพึ่งอาณาจักรใหญ่ขนาดนั้นก็ได้ดังนั้นเนี่ยไอ้ประสบความสำเร็จเนี่ยเราใช้กลยุทธ์ทางดิจิตอล
อือฮึ
เราก็สามารถสำเร็จได้ฮะส่วนคนตัว N เนี่ยไอ้ชุดความคิดของเขาเนี่ยคือการสร้าง connection ทุกวันที่เขาทำไปเนี่ยทำเพื่อเพื่อนทำไปอยากจะมีเพื่อนเยอะๆทำให้คนนู้นคนนี้มีความสุขเขาก็มีความสุขทำให้เพื่อนดีใจเขาก็ดีใจนะครับนี่ก็คือชุดความคิดของเขาส่วนคนตัว I เนี่ยเขาก็อยู่ที่ฐานข้อมูลข้อมูลจะต้องมาเป็นความจริงต้องเป๊ะๆฉันจะทำธุรกิจฉันจะเล่นหุ้นฉันจะเสี่ยงอะไรไม่ได้เลยเพราะฉันไม่ชอบความเสี่ยงนะครับถ้าขับรถฝ่าเลนตรงนี้ไปแล้วจะมีตำรวจหรือไม่มีไม่รู้เขาก็ไม่กล้าฝ่าฝืนกฎจราจรไอ้ฐานข้อมูลเนี่ยชุดความคิดของเขาเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับคนตัว U เนี่ยมีชุดความคิดที่มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองนะครับดูอย่างปามี่แต่งตัวดูอย่างอาจารย์เฉลิมชัยแต่งตัวดูอย่างพี่โน้ตอุดมที่มีฉากหลังเวทีสวยงามแบบนี้เขาก็เป็นดีไซน์ของเขาแล้วก็คนตัว S เนี่ยสร้างความสบายใจให้กับคนอื่นนะครับสรุปสุดท้ายความสำเร็จของมนุษย์เนี่ยผมคิดต่างจากคนอื่นเมื่อก่อนความสำเร็จคือเก่งบวกเฮง
ค่ะย้อนไปเมื่อ30ปีที่แล้ว
50 ปีก็ได้ฮะ
<laughs> โอ้โหขนาดนั้น
สมัยรุ่นคุณปู่รุ่นคุณพ่อผมเนี่ยก็ประมาณว่าเก่งบวกเฮงนะมึงถึงจะประสบความสำเร็จ
อืม จริงค่ะ
แล้วพอผ่านมาดังนั้นมันสมมุติว่าเป็นปี 1970 แล้วกันพอมาปี 1990 เนี่ยเขาก็เริ่มมีวิชาการขายและการตลาดเข้ามาเพราะว่ามันผลิตของเยอะขึ้นเอ๊ะจะต้องทำยังไงวะ
อืม 4P เนี่ยโด่งดังในช่วงนี้
ใช่ครับฟิลิปคอตเลอร์ก็สร้างมาตรงนี้ว่าอ๋อการตลาดอย่างนี้ก็เลยแพร่กระจายไปทั่วโลกเลยพอปี
ค่ะ ค่ะ
2000 เนี่ยเขาก็บอกว่าลูกค้าต้องมาก่อน Customer First ก็เลยสร้างระบบ CRM ขึ้นมา Customer Relationship Management แล้วก็ CSR เพื่อดูแลสังคมอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็ปี 2010 เนี่ยก็จะเป็นยุคของอินเทอร์เน็ตละแล้วก็เป็นยุคของโซเชียลเน็ตเวิร์กเอ๊ะคนจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันจะต้องเก่งเรื่องโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วก็รู้เรื่องอินเทอร์เน็ตนะพอมาปี
ค่ะ
2020 เนี่ยนะฮะก็จะเป็นยุคของ online platform แล้วก็ digital money ซึ่งอันเนี้ยคืออนาคตจริงๆ digital money ตอนนี้ยังไม่มีก็มีแต่ประเทศจีนที่กำลังทำขึ้นมาเป็นประเทศแรกที่เอามาใช้ได้จริงๆอนาคตเราก็จะไม่ได้จับเงินกันแบบนี้แล้วเราก็จะใช้โทรศัพท์ส่อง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 กันดังนั้นความสำเร็จเราสามารถสร้างได้ตั้งแต่วันนี้ถ้าเรารู้จักมองโลกอนาคตเป็นฮะ
และที่สำคัญนะคะเราต้องรู้จักตัวเองนะคะเริ่มต้นที่หลักคิดคิดถูกด้วยทำให้ถูกด้วยนะคะแล้วก็หาจุดหมายที่เราต้องการและที่สำคัญต้องลงมือทำด้วยนะคะขอบคุณอาจารย์ดำรงด้วยนะคะสำหรับวันนี้และเดี๋ยว EP หน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรคะ
เรื่องการทำสิ่งที่รักหรือทำสิ่งที่ทำเงินมันจำเป็นสำหรับเราครับ
ดังนั้นติดตามกันนะคะกับ Genius X Develop Your Brain Skill ใส่ชุดความคิดใหม่ในสมองคุณวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Genius X Podcast. Genius X. Develop your brain skill. Keep your brain active. ใส่ชุดความคิดใหม่ในสมองคุณ.